มันมีเรื่อง ในพระสูตร ที่เกี่ยวกับ ปีศาจกินความโกรธ
ครับ
ท่านเปรียบเทียบเหมือนว่า พระราชา ไม่ได้อยู่ในเมืองไปข้างนอก แล้วปีศาจมันเข้ามา ไอ้ทหารทั้งหลายก็ขับไล่ ยิ่งตะโกนขับไล่ยิ่งขู่ตะคอกปีศาจยิ่งโตขึ้น กลิ่นเหม็นขึ้นพูดจา หยาบคายมากขึ้น แล้วมันขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ ทหารทั้งหลายก็ยิ่งขู่ยิ่งตะคอกยิ่งขับไล่ยิ่ง เงื้อยิ่งเอาอาวุธเข้าไปขู่ทำร้าย ทุกครั้งที่พูดไม่ดีทุกครั้งที่ตะโกนใส่ สัตว์ประหลาดตัวนั้นปีศาจตัวนั้นโตขึ้นโตขึ้นหยาบขึ้นกลิ่นเหม็นขึ้นพูดจา หยาบคายมากขึ้น น่าเกลียดมากขึ้น
ครับ
พระราชากลับมาจากข้างนอกถามเกิดเรื่องอะไรขึ้น พอมาดูพอทหารเล่าให้ฟังว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมา พระราชาก็เริ่มเข้าใจ พอเข้าใจแล้วราชาไปหา เข้าไปในท้องพระโรงเห็นปีศาจ ก็เลย บอกกับปีศาจนั้นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองของเรา <laughs> พอได้ยินอย่างนี้นะ ไอ้ที่ ปีศาจที่มันมีเกล็ดมีพังผืดอะไรที่มันกำลังพยายามแผ่ให้มันดูตัวเองใหญ่ๆเนี่ยนะ มันหดตัวลงมา เคยเห็นกิ้งก่าไหมกิ้งก่าที่มันมีแผงคอมีอะไรนะพอพูดดีด้วยนะมันก็หุบลงมาเนี่ย
ครับ
พระราชาก็ประมาณนี้ ทำใจดีแล้วก็ พูดดีด้วย ยินดีต้อนรับแล้วก็แสดงจากจริงด้วยความจริงใจนะ
อืม
คือแม้แต่คิดไม่ดีไอ้นี่ก็โตเลยนะไอ้ปีศาจนี่ก็โตเลยนะ ขอยินดีต้อนรับ เข้าสู่เมืองของเราเมืองของเรามีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะ ท่าน มาครั้งนี้ก็ดีแล้วมีใครเอาอาหารอะไรมาเลี้ยงแล้วหรือยัง
Welcome เลยเหรอ
<laughs> มีใครเอาอาหารมาเลี้ยงแล้วหรือยัง มีเครื่องดื่มอะไรมาเอาไปเอาเครื่องดื่มมาไอ้ทหารก็เห็นแล้วเนี่ยพูดดีปุ๊บมันตัวเล็กลง
ครับ อืม
ก็ไปหาอาหารมาหาอะไรมา อีกคนมานวดคอเลยประมาณนี้ ปรากฏว่ายิ่งทำดียิ่งมีน้ำใจด้วย มันยิ่งตัวเล็กลงตัวเล็กลงยิ่งแสดงน้ำใจ ครั้งใดก็เล็กลงเล็กลง จนกระทั่งแสดงน้ำใจครั้งสุดท้ายมันหายไปเลย
อืม
เขาเรียกปีศาจกินความโกรธ บางทีคู่ครองของเราก็เป็นปีศาจกินความโกรธ
ครับ
ตอนอยู่แรกๆไอ้ตัวนี้ อาจจะตัวเล็กๆอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำไปแต่พอโกรธปุ๊บมันโผล่ขึ้นมาเลยไอ้ปีศาจนี่มาเลย
อืม ครับ
แล้วเราก็ โกรธใส่ปีศาจตัวนั้น
ครับ
<laughs> ปีศาจตัวนั้นก็ยิ่งโตขึ้นคือโกรธใส่คู่ครองนั่นแหละ
อืม
บางทีคู่ครองก็ทำอะไรไม่ดีจริงๆแหละ แล้วเราก็โกรธใส่บางทีก็ เคยได้ยินว่าประชดไหม
ครับ
<laughs> บางทีคู่ครองเราก็ประชดเหมือนกันนะ มันก็คือปีศาจมันใหญ่ขึ้น
อืม
ปีศาจมันตัวใหญ่ขึ้น
แล้วเราก็จะทนไม่ได้พระอาจารย์
แล้วก็ทนไม่ได้ เวลา
ครับ
ก็รู้อยู่นะว่าถูกแกล้งนะเขาแกล้งเราก็เหมือนกับ
ครับ
เราก็รู้ทำไมต้องแกล้งเราอย่างนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็โกรธต่อไปอีก
อืม
คล้ายๆเติมเชื้อใส่กันและกัน
อืม
เราเองก็เป็นปีศาจกินความโกรธของคู่ครองเราคู่ครองเราก็เป็นปีศาจกินความโกรธ
ครับ
กับเราเช่นเดียวกัน นี่ใครรู้ตัวก่อน
อืม
คนดูเนี่ยรู้ตัวก่อน <laughs> ไม่รู้จะเป็นฝ่ายไหนอ่ะ
ครับ
เป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชาย LGBT ไหนก็แล้วแต่นะก็รู้ตัวเราเป็นฝ่ายผู้รู้ตัวก่อน
อืม
ไม่ต้องชี้ให้เขา
อืมครับ
ไม่ต้องชี้ว่า เธอต้องแสดงน้ำใจฉันก่อนไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ครับ
เราเองเป็นฝ่ายแสดงน้ำใจกับเขาก่อน หรือเรียกเขามาดูคลิปนี้ด้วยกันก็ได้
ครับ
<laughs> แสดงน้ำใจต่อกันถ้าเขายังไม่มาดูเราแสดงก่อนนะ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่คู่ครองนะ เพื่อนร่วมงานของเราก็เป็นปีศาจกินความโกรธนะเจ้านายเราก็ด้วย ลูกน้องเราก็เช่นกัน
ทุกความสัมพันธ์เลยพระอาจารย์ ใช่ครับ
<laughs> หรือแม้แต่มะเร็ง
ครับ
ความเจ็บป่วยของเราเองนี่แหละเป็นปีศาจกินความโกรธเรายิ่งโกรธมันมันยิ่งโต
ครับ อืม ครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ตรงเนี้ยมันเหมือนกับ เราพึงชนะ ความโกรธอย่างเงี้ยพระอาจารย์ด้วย การไม่โกรธอย่างนี้ป่ะครับ
คือ ไม่ได้เอาความโกรธไปชนะความโกรธ
ครับ
ไม่ได้เอาความโกรธไปชนะความเลวไม่ได้เอาความเลวไปชนะความเลว
อืม
ก็คือต้อง เริ่มจากตัวเราเองเป็นผู้ดี
ครับ
<laughs> เป็นผู้ที่ดี
ครับ
มีใจที่ดีก่อน ไม่ใช่ไปเอา ร้ายมาเราร้ายตอบแรงมาเราแรงตอบมันไม่จบ
ครับ
มันจะกลายเป็นจองเวรแล้วอันนี้มันไม่ใช่เป็น คู่บุญ เรียกว่าอะไร คู่เวร
ครับ
หรือว่าเจ้ากรรมนายเวร
พระอาจารย์ฟังจากพระอาจารย์สอนตรงเนี้ยมีคำถามหนึ่งที่ผมมักก็จะเคยมีเหมือนกันคือ เรามักจะมีความคิดโดยการสงสัยว่า เอ๊ะคู่ที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเรียกว่าคู่บุญหรือว่าคู่เวรแล้วเหมือนเราก็ปักเข้าไปเลยพระอาจารย์ว่านี่ไงคู่เวรดังนั้นนี่ที่เธอทำอย่างนี้ถูกต้องเลย
เรียกว่าสแตมป์เข้าไปแล้วว่า <laughs> เจ้ากรรมนายเวรกู
ใช่ แล้วในความเป็นจริงมันเป็นยังไงพระอาจารย์ครับ
ถ้าเราดีตอบ แล้วคุณความดีของเราชนะขึ้นมากลาย เรากับเขาเนี่ยก็กลายเป็นคู่บุญ
ครับ
แต่ถ้าเขาร้ายมาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แล้วเราก็ร้ายต่อไป ทั้งคู่ก็เลยกลายเป็นคู่เวร
ครับ
ต่างฝ่ายต่างเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน นี่ตามสำนวนไทยนะ
ครับ
จริงๆก็คือเราน่ะ ทำอกุศลกรรมเอาไป กับคู่ของเรา วิบากมันก็ต้องส่งผลอยู่แล้ว อย่างน้อยๆเขาเองเขาก็จะมีจิตใจที่ขุ่นมัว เราเองอยู่กับคนที่มีจิตใจขุ่นมัวเราก็ไม่สบายใจ
ครับ
มันเป็นเหตุผลง่ายๆอยู่แล้วแต่บางทีคนเราลืมดูแต่ว่าเขาผิด เราไม่ผิด ใช่ไหม แต่เขาผิดไปเนี่ยตอนนี้เขากำลังมีความขุ่นมัวเราผู้อยู่ด้วยควรจะช่วยเขา อย่างน้อยๆอย่าทำเป็นกองไฟสองกองมาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ครับ
เขาเป็นไฟเราก็อย่างน้อยๆถ้าไม่ใช่น้ำก็อย่าเป็นไฟก็แล้วกัน
ครับ
มันเป็นไฟอยู่กองเดียวเดี๋ยวมันก็ดับ อะไรก็ไม่เที่ยงหรอก
อาจารย์ แต่ส่วนใหญ่เวลา คู่กันแฟนกันคนนี้ไฟปุ๊บอีกคนจะแบบทำไมต้องมาไฟ
เบนซิน เบนซินอะไรก็ไม่
ใช่ <laughs> ทำไมต้องมาเผาฉันด้วยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่เป็นกองไฟนะราดน้ำมันใส่เลย
ใช่ครับแล้วมันก็ไม่รู้ตัวมันเหมือนพอ เวลาอีกคนโกรธฉันไม่ชอบอารมณ์แบบนี้ ฉันก็จะใส่ไปเหมือนกันครับ
แล้วก็ชี้ว่าแกผิดนะ
ครับ
บางทีก็ไม่รู้ตัวเองเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยนะเวลาพระทะเลาะกันนะ เวลาพระทะเลาะกันเนี่ย พระองค์หนึ่งด่าพระองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งด่าตอบเลยนะ พระเจ้าว่าผิดทั้งคู่นะ
ครับ
แต่ในความผิดทั้งคู่เนี่ย องค์ที่ถูกด่าแล้วด่าตอบผิดมากกว่า
ครับ
เราก็เอ๊ะ ทำไมอย่างนั้นล่ะ ถ้าอ่านไม่จบเนี่ยเราจะทำไมพระพุทธเจ้าไม่ยุติธรรมเลยจริงๆแล้วคืออย่างนี้ รูปแรกที่ไปด่าเขาเนี่ยนะ แน่นอนด่าด้วยความโกรธ แต่รูปที่สองถูกด่าแล้วรู้อยู่ว่าคำอย่างนั้นเนี่ยไม่น่าชอบใจ ยังเอาคำที่ไม่น่าชอบใจไปให้เขาอีก ท่านจึงบอกว่าผู้ที่รู้อยู่ว่าสิ่งนั้นไม่น่าชอบใจแล้วเอาไปให้เขา ทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งรับมาเลยนะ แล้วไม่ชอบใจยังเอาไปให้เขาแล้วแรงกว่านี้ แรงกว่าที่เขาให้มาอีกเนี่ย อันนั้นแหละเรามีเจตนาที่ร้ายแล้วก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีแล้วยังให้เขา เขาเรียกว่าปรับโทษเพิ่มขึ้น
ท่านติเตียนครับ
ทำไมถึงทำอย่างนี้เพราะว่าถ้า โดยสามัญสำนึกของคนทั่วไป คิดว่าถูกกระทำแล้วกระทำตอบเนี่ย น่าจะไม่ผิด แต่วิธีนั้นก็คือ เป็นวิธีของการจองเวร
ครับ
แรงมาแรงกลับร้ายมาร้ายกลับด่ามาด่ากลับแล้วเมื่อไหร่จะจบ
ครับ
นะถ้าฝ่ายที่สองเห็นว่าการด่ากลับ มันเลวก็ระงับเอาไว้ก็กลายเป็นว่ามีความเลวเกิดขึ้นครั้งเดียว เกิดขึ้นกับคนคนเดียวและครั้งเดียว
ครับ
จบ นึกออกไหมแต่ถ้าไอ้นี้ถือสิทธิ์ว่า ถูกกระทำแล้ว
ฉันถูกทำร้าย
ฉันทำได้
ครับ
ไอ้นี้ก็ถูกไอ้คนแรกด่าไปหนึ่งไอ้นี้ด่าไปสองไอ้นี้ต้องว่าไปอีกสี่
ครับ
ไอ้นี้ว่าไปอีกแปดแล้วเมื่อไหร่จะจบ
ครับ
พระพุทธเจ้าถึงว่าใครรู้ตัวก่อน คนนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ระงับสงคราม เป็นผู้ชนะสงครามด้วยและระงับสงครามได้
ครับอาจารย์ พระอาจารย์
อันนี้กำลังเกิดสงครามในครอบครัวหรือเปล่า
ใช่ครับ <laughs> อย่างเจ้าของคำถามเนี่ยคือโอเคเข้าใจความรู้สึกของพี่เขาครับ ถึงขั้นถึงบอกว่าเนี่ยขอแนะนำว่าทำยังไงกรรมจะไม่ไปตามไปชาติหน้าอันเนี้ยคือหนึ่ง วิธีเลย
รู้ทัน
ครับ
มโนกรรมในใจของเราก่อนเลย
ครับ
มันไม่ใช่กรรมที่ว่าเรา ที่เขาทำกับเราหรือพูดกับเราอย่างเดียวนะมันมีมโนกรรมจากเราก่อนด้วย กรรมคนอื่นก็ช่างเขา แต่มโนกรรมของเราที่ผุดขึ้นมามีความโกรธ โกรธขึ้นมาแล้วไม่รู้ทันความโกรธนั้นจะนำเราไป พูดไปทำ
ครับ
ในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
แม้แต่ระงับการพูดการทำ แต่มันยังคิดอยู่นะก็เป็นมโนกรรมที่ไม่ดี
มีวิบากอาจารย์
วิบากทันที
ครับ
ทุกข์เลย ทุกข์ใจเองเลยทันทีเลยมโนกรรมเนี่ยนะมันส่งผลทันทีเลย นะ แล้วถ้า มโนกรรม เกิดขึ้นมา จนมันอัดอั้น มันก็ต้องออกทางพูด ออกทางกายกรรมออกทางวจีกรรม สรุปแล้วก็คือเป็นวงจรอุบาท
ครับ
แต่ถ้า มีความโกรธผุดขึ้นมารู้ทันเนี่ยนะไอ้ความคิดแย่ๆก็จะ หยุดลง แล้วที่เคยพูดไปแล้วคือ ทุกครั้งที่มีมโนกรรมเกิดขึ้น มันย่อมมีผลเสมอ
ครับ
อย่าคิดว่าแค่คิดอยู่ในใจแล้วมันไม่มีผล
ครับ
มีผลทันที มีผลต่อคุณภาพของจิตของเราเอง แล้วก็ส่งผลถึงบุคลิกของเราด้วย เราอาจจะไม่ทันสังเกต คนขี้บ่นเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่า เกิดมาแล้วก็บ่นนะ
อืม
มันไม่ใช่ออกจากท้องแม่มาก็บ่นบ่นบ่นนะไม่ใช่
ทำได้เก่งไม่ใช่
ไม่ใช่ มาหัดบ่นมาก่อน
<laughs> ครับ
จากบ่นนิดๆหน่อยๆแล้วไม่รู้ตัวก็บ่นมากขึ้นบ่นมากขึ้น แล้วมันก็มีเรื่องน่าบ่นด้วยไอ้คู่ครองของเราเนี่ยน่าบ่นที่สุดเลย
ครับ
อันนี้ ถ้าเราเห็นว่ามันน่าบ่นแล้วเราก็บ่นไปนะเราจะกลายเป็นผู้ชำนาญในการบ่น โดยไม่รู้ตัว
ครับ
นึกออกไหม
นึกออกครับ
หรือว่าคนขี้โกรธ มันต้องมีเหตุของมันใช่ไหมคือโกรธบ่อย โกรธบ่อยแล้วไม่รู้ตัว แต่คนขี้โกรธโกรธบ่อยถ้ารู้บ่อยมันได้รู้คนขี้บ่นมันคิดจะบ่นบ่อย มันจะหลุดปากไปแล้วรู้ตัวได้รู้นั่นฝึกรู้ นะ
อืม
เราไม่ได้ประณามว่าตอนเนี้ย คนถามหรือใคร เป็นคนผิดอะไรนะ หมายถึงว่าไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนขี้บ่นแล้วกลายเป็นคนเลว แต่บ่นมันมาจากที่จิตใจที่มันมีโทสะ
ครับ
พอมีโทสะแล้วถ้าเรารู้ทันโทสะใช้ได้เรามีตัวรู้เกิดขึ้นมา